อ๋อเดินมาอีกแล้ว หืม เอ๊ะเดินเวลาเดินไปเดินมากัดขาแล้วหัวเราะหืม กัดขาเหรอ เอ๊ะ เดินมากัดขาแล้วหัวเราะตกใจหมดนึกว่าอะไร ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้ามาดามฟาร์มสเตย์ รีสอร์ท นะครับ อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะนี่ เดินเข้าไปตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณรีสอร์ท มีห้องพัก หลายแบบนะผมพักเป็นห้องแอร์ สี่ร้อยบาทนะ ก็ถ้านอนสองคนนี้ก็ตกคนละสองร้อยบาทเองโอเค ทางนี้จะไปหว้านใหญ่นะครับไปอำเภอหว้านใหญ่ จากอำเภอหว้านใหญ่มาตรงนี้ก็ ราวๆสักสามกิโลเมตร สามกิโลเมตรนะ เอ่อบ้านนี้ก็เรียกว่าบ้านป่องขาม นะฮะบ้านป่องขาม ใช่บ้านป่องขามนะ แต่ เขียนน่าใช่เนาะบ้านป่องขาม ส่วนทางนี้จะไปแก่งกระเบาก็ จากนี้ไปแก่งกระเบาก็ประมาณหกกิโลเมตรกว่าๆนะครับ ปัญหาคือตัวนี้คือเราไม่มีรถส่วนตัวก็ ถาม ที่นี่แล้วเขาบอกว่า ต้องไปสอบถามเอาเองว่า มี คือมันไม่มีรถรับรับจ้างอ่ะ คือไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหาถ้ามันมีรถรับจ้างอ่ะนะ ถ้ามันมีวินมอเตอร์ไซค์มีสกายแล็บมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นรถรับจ้างอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่า นอกจากไม่มีรถส่วนตัวแล้วเนี่ย มันยังไม่มีรถรับจ้างอีก มีเงินก็ไปไหนไม่ได้ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องโทรหาน้องที่รู้จักกันว่าเขาพอจะมีใครที่มารับเราได้มาได้เดี๋ยวเราก็ให้ค่าใช้จ่ายเข้าไป นะคือคือขอให้มีเหอะ <laughs> มันไม่มีไงตอนนี้ ปัญหาคือท่านคือส่วนมากคนที่มาที่นี่เขาก็จะเอารถส่วนตัวกันมาไงอ่าถ้าไม่มีรถส่วนตัวมาคือถ้าแบบมาเป็นหมู่คณะมาเที่ยวเขาก็อาจจะเหมารถกันมาเหมารถตู้มาอย่างเงี้ยเออ แต่อย่างน้อยที่สุดต้องมีรถส่วนตัวมาถ้าไม่มีรถส่วนตัวมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากเพราะว่ามันเป็นอำเภอเล็กๆนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่มันมันไม่ใช่เมืองทางผ่านนะนะเพราะว่ามันต้องเข้ามาจากถนนใหญ่คือถนนชยางกูล เอ่อถนนชยางกูลหรือว่าถนนเอ่อสายสองหนึ่งสองอ่ะนะฮะทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสองอ่ะ มันเป็นถนนที่วิ่ง เอ่อมันมันเป็นเส้นที่มาจากอุบลราชธานีแหละผ่านมุกดาหาร เอ่ออุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนม บึงกาฬหนองคายนะ ก็คือเส้นเส้นหลักคือสองหนึ่งสองมาจากมุกดาหารเนี่ยมาแยกคำปาหลายเนี่ยก็ยี่สิบกว่ากิโลเมตร ทีเนี้ย เส้นนั้นมันก็จะไปโน่นไปนู่นไปทางนครพนมไปขึ้นไปทางธาตุพนมนั่น แต่ว่ามันมันจะมีทางแยกเข้ามาบ้านใหญ่เนี่ย คือแยกบ้านคำปาหลายนะ จากตัวเมืองมุกดาหารมาแยกบ้านคำปาหลายยี่สิบกว่ากิโลเมตรแต่มันต้องเข้ามาในเมืองอีกต้องเข้ามาในตัวบ้านใหญ่อีกเนี่ยสิบกิโลเมตรนะฮะ จากตัวบ้านใหญ่ไปแก่งกระบอกก็ประมาณสิบกิโลเมตรเศษๆแต่ตรงนี้จากบ้านใหญ่มาตรงนี้ มันประมาณสามกิโลเมตรนะฮะ ก็ไปแก่งกระบอกก็ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดกิโลเมตรนะฮะ เส้นนี้มันจะเป็นเส้นเลียบน้ำโขงไป เลียบแม่น้ำโขงไปก็ขึ้นไปธาตุพนมก็ได้ หรือจะออกไป ด้านนอกก็ได้จากแก่งกระบอกก็ออกไปชยางกูลด้านนอกนู้นถ้าจะไปนครพนมนะเราเราไม่ต้องวกกลับมาตรงนี้คือถ้าอยู่แก่งกระบอกก็ออกไปทางนครพนมออกไปทางบ้านดอนสวรรค์ไปบ้านต้องไปธาตุพนมหรือหรือหรือไม่ก็วิ่งเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงไป เป็นทางเล็กๆแบบอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าออกไปข้างนอกมันเป็นสี่เลนเนี่ย ก็แล้วแต่สะดวกเลือกเอา ก็คงต้องเดี๋ยวโทรหาน้องที่รู้จักกันว่าเขามีคนรู้จักหรือมีญาติอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวให้เขามา รับคงจะกลับเข้าไปตัวเมืองมุกดาหารแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีรถส่วนตัวนี่มันค่อนข้างที่จะลำบากสักนิดนึงนะ ไม่มีรถส่วนตัวไม่ว่ามันไม่มีรถรับจ้างด้วยนี่สำคัญคือตรงนี้ นี่ฮะ แม่น้ำโขงนะฮะผมพักอยู่ห้องนี้นะ พอเดินไปแม่น้ำโขงก็ประมาณสักห้าสิบเมตรก็ถึงแม่น้ำโขงแล้ว ตรงด้านหน้านั้นก็มี ที่พักด้วยตรงริมโขงกัน อืมนี่ฮะ ฮะ มาหยอกอีกเหรอเอ๊ะ มาหยอกมากัดขาหรือมาจิ้มขาหรือปากก็แหลมเหรอ เอ๊ะ อืมดีใจเหรอ ได้จิ้มขาได้หยอกแล้วดีใจเหรอเอ๊ะพอใจเหรอ หน้าห้องพัก นี่ฮะศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาดามฟาร์มสเตย์รีสอร์ทที่พักริมโขง ถนนแก่งกระเบาตำบลโป่งขามอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะ อืม โอเค บินมาอีกแล้วอืมพอเห็นออกมาแล้วบินมาหาเลยเนี่ยนั่นจิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ มาพูดหน่อยสิพูดหน่อย อ่ะ เห็นเราเดินมาแล้วบินมาหาเลยเห็นไหมเดินมาหาอ่ะ อ่ะ เออเอา วันนี้หวยออกอะไรเออแก้วหวยออกอะไรวันนี้ หืม หวยออกอะไรวันนี้บอกหน่อย <laughs> อะไรนะ เวลาเราเดินไปไหนมันจะวิ่งตามเลยเนี่ย <laughs> ดีใจ กัดเหรอ มันจะวิ่งตามเลยมันโอ้โหมันไม่ยอมให้เราไปไหนเลย ดื้อจังเลย โอเค นะครับเบอร์โทรตามนี้นะฮะศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม เจ็ดหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดมาดามฟาร์มสเตย์ หว้านใหญ่มุกดาหารณริมฝั่งโขง โอเคเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ แก้ว หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะแก้ว บอกเลขหน่อยแก้วแก้วบอกเลขหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลบอกเลขหน่อย นี่ยืดอกอย่างเดียว เอาละฮะ เป็น รายวันรายเดือนก็มีนะครับผมสวัสดีครับ